สวัสดีค่ะ พบกับนกอีกแล้วนะคะ วันนี้นกจะพาเพื่อนๆมาชมไอเดียการจัดสวนถังทองกลางแจ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจัดแบบไหนนะคะ ถึงได้ดูสวยแบบนี้ค่ะ นกอยู่ที่สวนนงนุชพัทยาค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนนะคะ ที่เขาเรียกว่าโซนถังทองนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนของ การจัดแสดงกระบองเพชรแรกๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีกระบองเพชรหลายสายพันธุ์ แต่ตอนนี้เหลือเฉพาะถังทองค่ะ สิ่งที่เราเห็นอันดับแรกนะคะ ก็คือว่าถ้าเราจะจัดสวนกลางแจ้ง ก็ต้องยกขึ้นมาสูงสักนิดนึงค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำขังเวลาที่ฝนตกหรือว่าเวลาที่เรารดน้ำลงไปค่ะ ที่นี่เขาใช้วิธีการวางหินซ้อนกันนะคะ แล้วก็ใส่ดินปลูกลงไปค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ หินหรือว่าอิฐก็ได้นะคะ ถ้าเป็นที่บ้านนะคะ ตรงนี้เขาปลูกในดินนะคะ แล้วก็ใช้หินโรยหน้าให้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงาม สองฝั่งก็จะยกพื้นขึ้นสูงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หินโรยหน้า ทำให้เวลาที่ฝนตกลงมา น้ำจะได้ไม่ขังนะคะ จะได้ไม่ชื้นมากเกินไปค่ะ กระบองเพชรที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นถังทอง นกเชื่อว่ามีอายุมากกว่า 30 ปีขึ้นไปค่ะ เพราะว่าบางต้นเนี่ยแตกหน่อได้แล้วนะคะ ต้นใหญ่มากๆนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือ คนหนึ่งโอบได้เลยค่ะ สวยมากๆนะคะ ส่วนนี้นกเคยมาตอนเด็กๆค่ะ ตอนนั้นจำได้ว่ามีกระบองเพชรมากมายหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ แต่ตอนนี้เขาแบ่งแยกเป็นโซนๆไปนะคะ เป็นโซนแดดร้อยนะคะ แดดแรงเหมือนกันค่ะ ฝนร้อยค่ะ ไม่มีอะไรกรองแสงเลยนะคะ ก็สามารถทำได้ แต่ว่าต้องเป็นต้นไม้ที่มีอายุมากนะคะ การเลี้ยงแดดแรงนะคะ ก็จะทำให้หนามค่อนข้างคม ผิวไม่สวยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถเติบโตได้เช่นกันนะคะ ก็เลี้ยงแบบเรียนแบบธรรมชาติไปเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นของเรา เราต้องค่อยๆเทรนแดดนะคะ ถังทองที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือเขาสามารถปรับตัวให้อยู่แดดร้อยฝนร้อยได้แล้วนะคะ แต่ถ้าของเพื่อนๆอยู่ดีเอาไปออกแดดเนี่ย ต้องระมัดระวังเรื่องการไม่แดดด้วยนะคะ สำหรับต้นนี้จะเห็นได้ว่าแตกหน่อแล้วค่ะ สำหรับถังทองที่จะสามารถแตกหน่อได้นะคะ ก็ต้องอายุเท่านี้เลย 30-40 ปีขึ้นไปค่ะ ใช้เวลานานทีเดียวนะคะ เป็นถังทองล้วนๆ แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ มาพูดถึงเรื่องของดอกค่ะ ออกดอกแทบทุกต้นที่เราเห็นนะคะ เพราะว่าถังทองรุ่นนี้อายุเยอะมากๆนะคะ อย่างที่นกบอกไป 30-40 ปีขึ้นไปแล้วค่ะ ซึ่ง การให้ดอกของถังทองเขาสามารถออกดอกได้ตั้งแต่อายุ 20-25 ปีค่ะ นี่ดอกจริงๆของถังทองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต้นเล็กๆที่เราเลี้ยงที่บ้าน เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลี้ยงยังไงก็ไม่ออกดอกนะคะ เพราะว่าอายุเขายังไม่ถึงค่ะ นี่นะคะ ดูใกล้ๆดอกก็ค่อนข้างสวยค่ะ ดอกจะคล้ายๆกับ พาโรเดียนะคะ คล้ายๆกับ กลีบมะเฟืองนะคะ แต่นี่คือดอกถังทองให้ดอกสีเหลืองค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับถังทองส่วนตัวนกคิดว่าจริงๆไม่ต้องเลี้ยงให้เห็นดอก แค่รูปทรงของเขาก็สวยแล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่เราจะเห็นดอกไม่ง่ายเลยนะคะ วันนี้นกก็ได้มีโอกาสเก็บภาพเก็บคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่ว่าโซนนี้ถ้าเพื่อนๆมาต้องมาช่วงที่ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเป็นโซนที่แดดร้อนนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ช่วงเช้าๆก็เดินได้สบายค่ะ แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนไม่แนะนำให้มาในช่วงนั้นนะคะ เพราะว่าร้อนมากๆนะคะ การขยายพันธุ์ถังทองส่วนมากเราจะนิยมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดค่ะ เพราะว่าที่เพื่อนๆเห็นนะคะ หน่อเนี่ยกว่าจะออกก็ต้องใช้เวลานานมากนะคะ นานกว่าออกดอกอีกนะคะ ถึงแม้ว่าเขาออกหน่อก็ไม่นิยมเด็ดหน่อมาชำค่ะ นิยมขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดมากกว่า การที่ต้นไหนมีหน่อ ก็จะแสดงได้ว่าต้นนั้นมีอายุมาก ส่วนมากคนเลี้ยงก็จะเลี้ยงไว้ดูนะคะ เลี้ยงไว้เป็นไม้สะสม เป็นไม้คอลเลกชันนะคะ เมื่อดอกที่บานเหี่ยวแห้งลงไป ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ สีดำๆน้ำตาลน้ำตาลที่เพื่อนๆเห็นรอบๆนั่นแหละค่ะ นั่นคือดอกที่แห้งแล้วนะคะ ข้างในจะมีเมล็ดอยู่นะคะ ถ้าบ้านใคร มีถังทองที่ ดอกแห้งแล้วก็สามารถนำเมล็ดเนี่ยไปเพาะได้นะคะ ถ้าจะหาแคคตัสเพื่อจัดสวนกลางแจ้งหรือว่าสวนในบ้านเนี่ย ถังทองแคคตัสก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ขาดไม่ได้ในการจัดสวนเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับถังทองแคคตัสไม้ยอดนิยมตลอดกาลและก็อมตะนะคะ วันนี้นกก็ได้มีโอกาสเก็บภาพรูปสวยๆเกี่ยวกับดอกของถังทอง แล้วก็ต้นถังทองที่ให้หน่อ แล้วก็การจัดสวนกลางแจ้งมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ